หลังจากที่คาวาซากิ ฟรอนตาเล่แพ้โยโกฮาม่า เอฟ มารินอส สองต่อหนึ่งนะครับ เรามาดูคอมเมนต์แฟนบอลไทยกันนะครับว่า พวกเขาคิดเห็นไงกันบ้าง คอมเมนต์ท่านแรกนะครับ ย้ายไปทีมกลางตาราง เลือกทีมสไตล์ที่เหมาะสมกับตัวเอง ทีมที่เหมาะกับเจคือ รับรอสวนหรือโต้กลับเร็ว อาศัยการกระชากของเจ และแทงทะลุช่อง ให้หน้าเขาทำอย่างซัปโปโร แต่ไม่ใช่ทีมที่บ้าครองบอล บ้าพาสห้าถึงหกร้อยพาสแต่ไร้ประโยชน์ แต่ดูแล้วนี่คือชุดหลักในสมองโอนิกิ เมื่ออาศัยประโยชน์จากทาจิบานาดะ ขนาดชูสมิธยังสำรอง แล้วก็มีคอมเมนต์ตอบกลับมาเลยนะว่าเห็นด้วยนะ เจไม่เหมาะกับทีมที่เล่นแบบนี้ ถ้าปีนี้ยังเล่นไม่ได้ต้องรีบย้ายเลย ทีมนี้เน้นการจ่ายบอลทำชิ่งกัน การลากของเจหายไปหมดไม่เป็นตัวของตัวเอง หวยต่อมานะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับว่าเชียร์คนไทยกันเองนะ ผมมองว่าตัวเลือกในเกมรุก ถ้าตัดชนาธิปออกไปมีผลเสียกว่าผลดี อย่างน้อยน่าจะเก็บเป็นสำรอง ยังพอเปลี่ยนอะไรได้บ้าง บอลทะลุทะลวงตรงกลางไม่มี มีแต่มาซินโยทะลุทะลวงด้านข้าง และเบอร์สามสาม พร้อมที่จะสอดเข้าทำหลายครั้ง แต่ไม่มีลูก killer pass เลย ขอไว้ต่อมานะครับ ผมมองในแง่ดีไม่ไหวแล้วครับ ไม่เชื่อข่าวอะไรทั้งนั้น ผมเชื่อภาพและความจริงในสนาม ดูความจริงเลยตรงๆ ผมว่าสุภโชคจะทำผลงานกับทีมได้ดี และซัปโปโร ขอให้มาในทีม ขอให้มาในปีนี้และคว้าเจกลับคืนไปซะ เข้าใจว่าทีมเก่ง เข้าใจว่าทีมแกร่ง ติดตัวจริงยาก แต่พอเจอทีมอื่นๆแล้วเนี่ยผมว่าไม่ใช่แล้ว และไม่ใช่ทั้งหมด คอมเมนต์ต่อมานะครับ ถ้าไม่เจ็บแล้ว drop เจแบบนี้ แสดงว่าเจไม่ตอบโจทย์แผนของโอนิกิ ที่คู่แข่งรู้ทางหมดแล้ว กลัวเจโดน drop นาน จะขาดความมั่นใจ คอมเมนต์ต่อมานะครับ รับรองว่าเจไม่ได้ลงอีกหลายนัด ถ้ามีตัวเจ็บไม่มีทางเลือกถึงได้ลง ผมถึงเคยบอกว่า อย่าคิดว่าเจต้องพิสูจน์ตัวเอง มันผิด เจเก่งเพียงพอจะเล่นเป็นตัวจริงได้ ผมถึงเคยบอกตั้งแต่ปีที่แล้วว่าหาทีมใหม่ดีกว่า คอมเมนต์ต่อมานะครับ ใหญ่ในทีมเล็กดีกว่าเล็กในทีมใหญ่ โค้ชไม่เชื่อมั่นในตัวชนาธิป ถ้าเป็นรูปแบบนี้เจถูกย้ายทีมแน่ๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับ โอนิกิเขารักชนะมาก เลยจะพิสูจน์ให้แฟนบอลเห็นว่า ที่ทีมเล่นไม่ดีเนี่ย มันไม่เกี่ยวกับชนะคุง แล้วก็ห้าห้านะครับ ปีนี้น่าจะเป็นปีอีกปีที่น่าจะเหนื่อยแล้วล่ะ ฟอนตาเล่ คอมเมนต์ต่อมานะครับ สื่อหลายๆค่ายในบ้านเราหน้าแหก เพราะฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าพันเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะฟันธงปะเพราะฟันธงพันเปอร์เซ็นต์ว่าชนาธิปได้ลงสนามแน่นอน ไม่ตัวจริงก็สำรอง ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมานะครับ เจไม่ได้อยู่ในใจและแผนการทำทีมของโค้ชคนนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว พวกเขาซื้อมาเพื่อเหตุผลทางการตลาดเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมานะครับ เชียร์เฉพาะนัดที่เจลงครับ ไม่ลงไม่เชียร์ แต่ซัปโปโรเชียร์ทุกนัด ถึงแม้จะไม่มีเจ้าเช็ค คอมเมนต์ต่อมานะครับ เจคงเหมือนอ่องทูตอนย้ายไปบุรีรัมย์ อยากให้หาทีมกลางเล่นดีกว่า ไม่เคยได้แชมป์ก็ช่างมันเถอะ สไตล์โอนิกิน่าอึดอัด บอลตามหลังยังแปะไปแปะมาส่งคืนหลังอยู่นั่น คอมเมนต์ต่อมานะครับ คงจะยากครับ เขาให้โอกาสตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้ว ก็ไม่ได้แสดงว่าจะเป็นตัวหลักได้ ถอยมาไล่บอลต่ำเกินไป เล่นบอลไม่ไปไหน ไม่มีความมั่นใจเหมือนสมัยซัปโปโรแต่แต่ภาวนาว่าเมื่อได้โอกาสความมั่นใจจะกลับมา คอมเมนต์ต่อมานะครับ ถ้าแฟนบอลไทยได้ติดตามชนาธิปก็จะเห็นว่าเขาไม่ได้สร้างความแตกต่างเลยแม้แต่น้อย ที่เห็นชัดเลยคือแปะขึ้นหลัง สร้างโอกาสยิงประตูก็น้อย แอสซิสต์ก็น้อย คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับ นัดนี้คือชัดเจนว่าเจไม่ได้เป็นตัวเลือกแรกของโค้ชก็เข้าใจได้ แต่ถ้าไม่ใช่เจก็กรุณาปล่อยยืมตัว หรือขึ้นบัญชีขายเขาออกไปเถอะ คอมเมนต์ต่อมานะครับ โอนิกิเลือกจะใส่ตัวกลางรับทั้งชมิดและเซโกะเหลือตัวรุกแค่โอชิมะตัวรุกตัวเดียวในสำรองแดนกลาง ตัวใหม่ที่ย้ายมาคนเล่นปีกกับกองหน้าเลือกชนาธิปนั่ง พอโดนนำตัวรุกไม่มีเพิ่ม โอชิมะคนเดียวตัวรุกมันพลิกไม่ได้หรอก ก่อนแข่งคงคิดว่าเล่นนำก่อนแล้วเปลี่ยนชมิดและเซโกะมาเล่นรับ ทุกอย่างคิดผิดไปหมดเองช่วยไม่ได้คิดผิดชีวิตเปลี่ยน คอมเมนต์ออกมานะครับ โอนิกิทดลองเด็กใหม่อยู่อีกแล้ว ไม่มีชื่อก็ไม่แปลก ใส่ชื่อเด็กใหม่เอามาลองก่อน แล้วคนเล่นตำแหน่งเดียวกันก็หลายคน และไม่เลือกชนาธิปหมายความว่าเขาเห็นชนาธิปด้อยกว่าพวกนั้นเหรอ คอมเมนต์ออกมานะครับคอมเมนต์ออกมานะครับ เจยังอยากเป็นแชมป์คงรอฤดูกาลนี้อีกฤดูกาลแล้วเจคงตัดสินใจอีกที คอมเมนต์ต่อมานะครับ ผมคิดว่าเจทำความตามความคาดหวังของโอนิกิไม่ได้ จะด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้ ถ้าเจมันยังเป็นแบบนี้นะ ไม่อวยและเบื่อ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ผมว่าเจกลับเถอะครับ เขาแค่ต้องการการตลาดเท่านั้น ประธานชอบแต่โค้ชไม่ชอบครับ เจไม่ตอบโจทย์ ได้น่อง ดอง แน่นอน และงงว่าเขาต่อสัญญาเจทำไม และเจ ผมว่าถึงจุดพีคมาแล้ว สไตล์เจก็แก้ไม่หาย ได้แต่ส่งขึ้นหลังไปไปแปะ คอมเมนต์ต่อมานะครับ แกเก่งมากเลยนะ หลายฤดูกาล แต่ทีมอื่นก็คงรู้ทันแกแล้วล่ะ ส่วนเจกลัวจะซ้ำรอยเดิม คอมเมนต์ต่อมานะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับ เวลาเหลือน้อยลงทุกที ไม่รีบย้าย ทุกอย่างที่เจเคยทำได้มันจะหายไปจากความทรงจำแต่ของแฟนบอลและตัวเจเอง แล้วคอมเมนต์ที่เหลือนะครับก็พูดถึงโค้ชโอนิกินะครับ ว่าแบบทำไมอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ หรือแบบทำแผนเหมือนเดิมนะครับ แปะไปแปะมา แล้วก็รู้สึกโชคดีนะครับ ที่ชนาธิปไม่ได้ลงนะครับ จะได้ไม่มีส่วนร่วมกับในการแพ้ครั้งนี้ แล้วก็ ส่วนหนึ่งนะครับ ก็เสียดายนะครับที่ชนาธิปไม่ได้ลง และสิ่งที่ผมเห็นด้วยกับคอมเมนต์เหล่านั้นเลยนะครับ คือถ้าชนาธิปนะครับ ไม่ได้มีความเป็นตัวของเอง ไม่ได้มีความเป็นตัวของตัวเอง ไม่ได้แบบลงเล่นบ่อยๆในฟอร์มที่เขาแบบ ควรจะเป็นนะครับ มันก็จะส่งผลต่อทีมชาติและตัวเขา ดีไม่ดีนะครับ สไตล์ชนาธิปอาจจะเปลี่ยนนะครับ เป็นแบบลักษณะแบบได้บอลแล้วก็ส่งให้เพื่อนวิ่งอะไรอย่างเงี้ย ถ้าตอนเล่นทีมชาติอะ มันมันเหมือนจะดีนะครับ แต่ว่า ด้วยความศักยภาพชนาธิปเนี่ย การโดนลุมหนึ่งลุมสองเนี่ยเอาไม่อยู่นะครับ ชนาธิปต้องได้ลากเลี้ยงในจังหวะสำคัญ แต่ยังไงก็ตามนะครับ ต้องดูต่อไปนะครับเพิ่งเปิดฤดูกาลแรก ผมว่าต้องดูไปถึงครึ่งฤดูกาลก่อนนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ยังไงยังไงผมว่าชนาธิปได้ลงนะครับ เพราะว่าเขาเก่งอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จากบทสัมภาษณ์เนี่ย โค้ชเขาก็ชื่นชอบชนาธิปอยู่นะครับ เขาคงมีเหตุผลบางอย่างนะครับ ที่เราแบบไม่รู้นะครับ แล้วก็บอกไม่ได้ด้วย ดังนั้นนะครับ เป็นกำลังใจให้ชนาธิป เราเป็นกำลังใจให้พวกเขากันนะครับ ใครมีคอมเมนต์ ใครคิดเห็นกันบ้าง เชิญคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง Aoey Thinking ด้วยนะครับ